รับทุกท่านนะครับเข้าสู่บ้านหลังนี้บ้านทรายทองนะครับมีชั้นบนมีชั้นล่างไม่ใช่นะฮะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับและคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 5 ระหว่างวันที่ 6 จนถึงวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นะครับและเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้ระบุผู้ใดผู้หนึ่งครับไม่ได้เอาลูกดวงใครมาดูเป็นพิเศษแต่เป็นการดูโดยองค์รวมเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจ้าเอาละครับเราไปกันอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา 15 วันก่อนของคุณ 5 เป็นอย่างไรนะครับเรียกได้ว่า 15 วันก่อนของคุณ 5 เนี่ยขึ้นอันดับ 1 ของการเป็นดวงเฮงปังรวยของดูดวงโหราปัณยิ้มเลยนะครับอันดับ 1 ของความปังที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ได้แก่ผู้ที่มีปีพศเกิดลงท้ายด้วยเลข 5 ครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณ 5 จ๋าในช่วง 15 วันก่อนหน้านั้นก็มีเรื่อง happy กันไปนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยมันยังมีเรื่องเหนื่อยจิตเหนื่อยใจเหนื่อยกายที่จะต้องทำหลากหลายเรื่องนั่นเองนะครับแต่เพียงแค่ว่าทำแล้วมันดีทำแล้วมันได้รับการตอบรับดีๆกลับมาทั้งนั้นเลยโดยการตอบรับนั้นมาจากสังคมซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าสังคมของคุณจะเป็นอะไรคุณจะเจอสังคมใหม่ๆที่เข้ามาพูดคุยหรือสังคมเก่าๆนี่แหละจะกลับมาพูดคุยกันมีความสุขขึ้นเพราะฉะนั้น 15 วันก่อนเรียกได้ว่า happy พอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องในเรื่องของความเหนื่อยวุ่นวายนะครับกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองแต่ก็ผ่านไปได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรขึ้นอันดับหนึ่งเชียวนะเอาละฮะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูต่อนะครับว่าในปักนี้สัปดาห์นี้นะครับดวงของคุณ5เนี่ยจะเจออะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการงานสุขภาพค้าขายการเงินความรักเดี๋ยวเราไล่เรียงกันอีกทีแต่ก่อนอื่นขออนุญาต intro มา ขอย้ำกันอีกสักครั้งนะครับนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 5 ระหว่างวันที่ 6 มิถุนายนจนถึงวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นะครับเรามาเริ่มกันจากการงานเลยนะฮะการงานของคุณ5นะครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆเพราะว่าจะต้องเจอเรื่องราวหนักๆวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบตัวในที่ทำงานไปหมดเลยเหมือนกับคุณ5จะต้องเข้าไปจัดการเรื่องต่างๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานด้วยเรื่องของส่วนตัวของแต่ละคนที่อยู่รอบตัวด้วยเขาเข้ามาปรึกษาเข้ามาขอความช่วยเหลือมันจึงทำให้คุณ5นั้นวุ่นวายเพราะคุณ5เองจะต้องลงมือไปจัดการลงมือไปแก้ไขในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของตัวบุคคลทั้งนั้นเลยจึงทำให้คุณ5นั้นค่อนข้างจะเหนื่อยเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ย่ำแย่นะมันเหนื่อยมันเยอะมันเครียดจริงๆแล้วใจคุณ5จะต้องหนักแน่นนะครับแล้วมันจะผ่านไปได้ ต่อจากการงานนะครับเรามาดูการค้าขายพ่อค้าแม่ขายกันบ้างนะครับพ่อค้าแม่ขายในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับวุ่นวายแล้วดีไหมวุ่นวายแล้วดีสิครับเพราะว่าขายก็ได้ดีเยอะขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้บอกถึงขนาดยอดขายปังๆนะแต่มันเยอะขึ้นมันมีความวุ่นวายแล้วก็ลูกค้าหรือว่าคนที่เข้ามาติดต่อมันอาจจะมีความเอานั่นนิดเอานี่หน่อยใส่รายละเอียดเยอะๆอะไรแบบนี้ครับมันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับรวมไปถึงคนที่อยู่เป็นหุ้นส่วนด้วยคนที่อยู่ในบ้านด้วยใครก็แล้วแต่โอ้โหมันดูวุ่นวายคนนั้นจะอย่างนั้นคนนี้จะอย่างนี้คุณ5ต้องเป็นคนจัดการแก้ไขมันจึงทำให้คุณ5ช่วงนี้เหนื่อยมากๆนะครับกับการค้าขายแต่ว่ามันจะเหนื่อยมากยอดขายมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะสิครับมันเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันไม่มากเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งทำยิ่งได้เข้าใจไหมฮะถ้าเข้าใจตามนี้เราก็ขยันเข้าไปสู้เข้าไปอย่าท้อนะครับต่อจากค้าขายเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างสำหรับคนโสดก่อนเนาะคนโสดนะครับก็คือวุ่นวายนะครับกับคนรอบข้างกับเพื่อนฝูงกับคนในสังคมกับครอบครัวมันทำให้เหนื่อยๆมันจึงทำให้มีโอกาสที่จะเหงานะครับเบื่อนะครับแล้วก็อยากมีใครสักคนเข้ามาคอยดูแลจิตใจทำให้เราเจออะไรมาเยอะแล้วเราต้องการใครสักคนที่เข้าใจอาจจะเป็นช่วงนี้ในช่วงคนโสดเพราะฉะนั้นจิตใจจะค่อนข้างเบื่อเหงามากๆในช่วงนี้ระวังดีๆนะครับมองข้ามมันไปเนาะถึงหาอย่างไรช่วงนี้ก็มีแต่ปัญหานะครับอย่าพึ่งดีกว่านะครับยังไม่เหมาะสมเรามาดูคนมีคู่กันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักนะครับแฟนกันหรือคู่ครองก็ตามนะครับนั่นจะเป็นอะไรบ้างช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเบื่อมากๆเลยกับคนรักกับคู่รักเรียกได้ว่าไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ซ้ายขวาหน้าหลังทำไมเรื่องเยอะขนาดนี้คู่รักคู่ครองของคุณห้าในช่วงนี้มีการขยับขึ้นลงค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มีการอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้คุณห้านั้นค่อนข้างจะหงุดหงิดเบื่อเซ็งเอาได้ในช่วงนี้ระวังมีปัญหาระหว่างกันถึงขนาดมีปากเสียงไหมก็ยังไม่เชิงซะทีเดียวนะครับมีบ้างเล็กๆน้อยๆการโต้เถียงกันแต่อาจจะถึงกับทะเลาะเลยไหมอันนั้นแล้วแต่คู่ใครคู่มันนะครับให้ระวังดีๆต่อจากความรักเรามาดูเรื่องการเงินกันมั่งดีกว่านะครับการเงินในช่วงนี้มันเหมือนกับคุณจะต้องจ่ายให้กับคนในสังคมจ่ายให้กับครอบครัวจ่ายให้กับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันจะไหลออกไปเพื่อสังคมเพื่อคนรอบตัวอะไรแบบนี้เยอะๆนะครับดูแลดีๆอะไรไม่จำเป็นหรือว่าการทำบุญก็ตามถ้าทำบุญโดยที่ตัวเองเดือดร้อนจงอย่าทำนะครับเพราะมันจะเป็นบาปกับตัวคุณเองนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นแล้วดูการเงินดีๆนะครับโชคลาภมีไหมมีเล็กๆนะครับมีมาจากคนรอบข้างนั่นแหละฮะอาจจะแบบว่าตามๆเขาไปหรือว่าให้เขาซื้อให้หรือว่าให้เขาหาให้อาจจะได้โชคลาภจากคนในสังคมนั่นแหละครับมีของขวัญของฝากนะครับอะไรแบบนั้นในสังคมยี่หิ้วติดไม้ติดมือมาให้คุณนั้นต่อกันด้วยสุขภาพนะครับสุขภาพของคุณ5ในช่วงนี้เป็นอย่างไรมีอาการปวดหัวนะครับมีความเครียดระวังเรื่องของการงงหัวด้วยนะครับเพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองและก็ระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารระบบย่อยต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อปวดแขนปวดไหล่ปวดขาในเรื่องของกล้ามเนื้อก็มีปัญหาเหมือนกันรวมไปถึง ปากนะครับฟันเหงือกลิ้นช่องปากต่างๆจะมีปัญหาเช่นเดียวกันครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคุณ5นะครับเรามาสรุปอีกครั้งนะครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้คุณ5จะเจออะไรกันบ้างคุณ5นะครับจะเจอในเรื่องของความวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างไปหมดเลยนะครับสังคมในที่ทำงานสังคมในบ้านสังคมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเกี่ยวกับคนล้วนๆเลยล่ะครับคุณ5ตั้งรับดีๆเพราะคนนั้นเป็นปัญหาใหญ่ทั้งนั้นเลยคนนั้นเอาอย่างนั้นคนนี้เอาอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้จึงทำให้คุณ5นั้นมีอารมณ์ไม่นิ่งนะครับเครียดเซ็งเบื่อน้อยอกน้อยใจมีหมดเลยเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลจิตใจดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะคุณจะเหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจนั่นเองอย่าเพิ่งคิดมากนะครับมีวิธีแก้นั่นก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิทำให้จิตใจนิ่งขึ้นนะครับมีสติเมื่อมีสติปัญญาก็จะเกิดตามมานะครับเพราะฉะนั้นการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานั่นแหละครับการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหามันจะทำให้คุณ5นั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือหากมีเวลานะครับก็ทำหนังสือสวดมนต์นะครับเป็นธรรมทานนะครับหรือใบพับแผ่นพับโบชัวอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือของโควิดคู่มืออันนั้นหนังสืออันนี้ได้หมดเลยนะครับมันจะเป็นวิทยาทานทั้งหลายเหล่านี้จะทำให้คุณ5นั้นผ่านวิกฤตนี้ไปได้รวมไปถึงนะครับหากมีเวลาให้ซื้อพวงมาลัยกลิ่นหอมๆนะครับสวยๆถวายองค์พระที่บ้านบ้างนะครับรวมไปถึงกราบพ่อกับแม่ด้วยนะครับพระอรหันต์ในบ้านก็จะทำให้สิ่งต่างๆผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับและที่สำคัญในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับขอบอกว่าหน้าบ้านนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับของทุกๆบ้านปากประตูบ้านที่จะเข้าตัวบ้านนั่นแหละครับเขาเรียกว่าปากมังกรเนาะเป็นปากแห่งการเก็บทรัพย์เก็บเงินเก็บโชคเก็บลาภหากเปิดไม่ดีเปิดมาแล้วมันไม่สว่างมันมีรกรุงรังนะครับเรียกได้ว่าเงินมันไม่เข้านะครับการเงินไม่เข้าสิ่งดีๆไม่เข้าแสงสว่างเข้าไม่ถึงนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณ5นะครับเปิดประตูหน้าบ้านดีๆรวมไปถึงห้องรับแขกด้วยนะครับมีต้นไม้เล็กๆเป็นต้นไม้จริงได้ยิ่งดีจะเจริญงอกงามนะครับและแถมก็ด้วยปีนักกษัตริย์นะครับ3ปีนี้ต้องระวังมากๆเลยได้แก่ปีชวดนะครับปีเถาะแล้วก็ปีระกาและปีนักกษัตริย์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆกว่าคุณ5คนอื่นได้แก่มะแม่จอขานและนี่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการพยากรณ์ของคุณ5ทั้งหมดนะครับขอให้คุณ5ทุกคนที่ฟังคลิปนี้คิดอย่างเดียวครับคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจากดูดวงโหราปัณยิ้มขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัณยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณครับ